สวัสดีครับผมผมสัญญา colourful นะครับ วันนี้จะมาทำการสอนนี่เลยฮะดาบ ที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนนี่เลย ตัวนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆไปชมกันเลย มาครับสวัสดีครับผม ผมสัญญา colourful ครับนี่ สอนทำดาบ ดาบแบบว่า ไม่เหมือนใครใช้แค่นี้เองครับ ใช้แค่ สี่เส้นนะครับแล้วก็เส้นเปล่าๆเส้นหนึ่ง ทำกันเลย เป็นประมาณนี้นะครับ อ่าทำตัวล็อกใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่ใหญ่ๆประมาณสามนิ้วนะครับ สองอัน ประมาณสามนิ้วเหมือนกันปั๊บ ล็อก ทีนี้เราจะต้องเอาใหญ่กว่านี้ นะครับ ที่โค้งมาลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ อ่า <coughs> นี่ครับ ทำอย่างนี้อีกรอบหนึ่ง เหมือนกันครับ เท่าเท่ากัน ตัวล็อก แล้วก็โค้งใส่ลง อืม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ที่จับดาบ แล้วก็กะเอา จะอยากได้ประมาณเท่าไหร่ ที่เหลือก็โทล็อก สามอันไปเลย อีกอันหนึ่ง จุดนี้ จะปล่อยไว้ก็ได้ไม่ปล่อยก็ได้นะครับ นี่พอดีเลย อืม สีแดงครับ สั้นๆไว้เลยนะฮะ เพิ่ม เพิ่มความ คมชัดนี่ พันเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวจะพันเข้าใส่ตรงนี้นะครับ ทำบับเบิ้ลอย่างเงี้ย สามอันครับ อืม พันเข้าตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็ทำตัวล็อกอันหนึ่ง อืมลักษณะนี้นะครับ ทำอย่างนี้อ้อมไปนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้เต็มนะครับ เข้าตรงนี้ อีกข้างหนึ่ง ใส่ให้เต็มเลย ครับ เด็ดออกเลยครับ อ่า จะมัดก็ได้ไม่มัดก็ได้นะครับแต่ผม ใช้แบบว่า พันก็เป็นหลายๆรอบเลย นี่ครับ จัดระเบียบนิดนึง นี่ ที่ถือดาบครับ อันนี้นะครับ ใช้สีไหนก็ได้ยาวๆเลย เทคนิคนะครับ เออรีด นะครับกด รีดมาทางนี้นะให้ลมมันออกทางนี้นะครับ รีด รีดเลยครับ ดึงเลยรีด เสร็จแล้วเราก็มัด อืมเทคนิคนี้ผมได้มาจากชาวญี่ปุ่นนะครับ อืม ก็จะแบนอย่างนี้เลย ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปในนี้ พันเข้าไป นี่นะครับ พันเข้าไป พันให้มันแน่นๆเลยนะครับ อ่ะ อืม พันไปแล้ว แล้วเราก็เพิ่ม accessory นี่แล้วเราก็หมุน ให้มันดูแบบมีมิติ นี่ครับ นี่ครับ มิติที่ถือให้มันดูแบบ เท่ๆครับอันนี้ใช้สีอะไรก็ได้นะครับ ผมจะสูบให้สุดเลย เรากะว่า ใส่พอดีแล้วเราก็เด็ดออกเลยครับเรากะว่าจะเอาประมาณไหน ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ เด็ดออกเลย อืม นี่ครับ นี่ ปึ๊บ มัดเลยครับ ครับ ใส่เข้าไปในนี้ ขันเลยนะครับ ขันยังไงก็ได้ให้มันแน่นนะครับ อืม เสร็จแล้วครับ ดาบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย